Hi Hello 你好 สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ทั่วโลกนะคะ วันนี้เราจะมาทำ แกงส้มปลารสเผ็ดนะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมี ขิง มีหอมแดง มีกระเทียม พริกไทยดำ พริกไทยขาว แล้วก็พริกสดสีแดงนะคะ แล้วก็จะมี ส่วนผสมของเราก็จะมี น้ำตาลทราย กะปิ ขมิ้น รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็อายิโนโมโตะนะคะ ก็จะมี มะเขือเทศหั่น แล้วก็จะมีหอมแดงซอย แล้วก็จะมี น้ำมะขามเปียกนะคะ พริกน้ำปั่น แล้วก็จะมี พริก แดงเม็ดใหญ่นะคะ 1 เม็ด ตะไคร้ 1 หัว นี่ดอกลาซ่านะคะ ดอกที่เขาเอามาทำลาซ่าเนาะ 1 ดอกนะคะ แล้วก็จะมีลูกกระเจี๊ยบ 10 ลูก แล้วก็จะมีใบผักแพรวนะคะ ผักแพรว เดี๋ยวเรามา ปั่นเครื่องแกงกันเลยจ้า เราก็จะมาเท เครื่องแกงทั้งหมดใส่ในเครื่องปั่นเลยนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ เครื่องปั่นของเราก็จะเทน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เห็นระดับน้ำไหมคะ ระดับน้ำนะคะ ใส่ลงไปนิดนึงเนาะ แล้วเรามาปั่นกันเลยค่ะ เราก็จะปั่นให้ได้ละเอียดประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาผัดกันเลยจ้า เราก็จะเปิดไฟ ตั้งกระทะน้ำมันเลยนะคะ หอมแดงนะคะ หอมแดงหัวใหญ่ลงไป เลยนะคะ ผัดจนเขามีกลิ่นหอมค่ะ จนเขาเปลี่ยนเป็น สีเหลืองนิดๆนะคะ พอหอมแดงเราเริ่ม มีสีเหลืองนิดๆแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริกที่เราปั่นนะคะ ลงไปในหม้อเลย ลงไปในกระทะเลยนะคะ เทลงไปให้หมดเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่นี่นะคะ พริกน้ำของเรา 1ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ ผงขมิ้น ใครไม่มีผงขมิ้นใช้ขมิ้นเป็นหัวปั่นได้นะคะ ปั่นพร้อมกันกับเครื่องแกงเลยเนาะ ปั่นพร้อมกันกับเครื่องแกงเลยนะคะ แล้วเราก็จะมีนี่จ้ะกะปิ ตามลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยนี่เลยนะคะ ตะไคร้ใส่ลงไปผัดเลย เพื่อเพิ่มความหอมให้แก่ น้ำแกงของเราเนาะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพริก ประมาณไหนที่ใช้ได้แล้วเนาะ นี่นะคะ เราก็ผัดพริกแกงมาได้ที่แล้วเนาะ เราจะสังเกตได้จากน้ำมันเป็นสีแดงๆนะคะ น้ำมันเขาจะเปลี่ยนสีเป็นแดงๆ แล้วพริกจะเริ่มแบบ หดตัวลงไปเนาะ จะเริ่มไม่มีน้ำแล้วนะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยจ้า ตามด้วย น้ำตาลทรายนะคะ 1ช้อนโต๊ะ อายิโนโมโตะครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลปี๊บ ครึ่งช้อนโต๊ะ รสดี 1ช้อนชา ซีอิ๊วขาว 1ช้อนโต๊ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมฟุ้งมากเวลานี้ หอมก็จะมาใส่น้ำนะคะในเครื่องปั่นนี่นะ เติมน้ำลงไปเลย ไม่ต้องใส่น้ำมากนะคะ เอาพอดีท่วมตัวปลาค่ะ น้ำนิดนึง โอเค ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เกือบเกือบจะครึ่งกระทะค่ะ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าปลาเรามี5ตัว เร่งไฟแรงได้เลยจ้า เราจะใส่เกลือลงไปหน่อยนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำมะขามเปียก ที่เราแช่น้ำร้อนไว้ ใส่ไป1ช้อนโต๊ะ 2ช้อนโต๊ะ 3ช้อนโต๊ะ 4ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็จะคน เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วย มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะตามด้วยพริกนะคะ ที่เราหั่นทิ้งไว้1เม็ด พอน้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ ชิมรสชาติได้เลยจ้ะ เปรี้ยวเข้าที่แล้วค่ะ เราก็จะใส่ปลาลงไปเลย ปลานะคะ ปลานี่ใช้ปลาอะไรก็ได้นะคะ ปลาทูสดก็ได้นะ อันนี้ของเราใช้ ikan isi ikan isi ไม่รู้เมืองไทยเรียกปลาอะไรนะคะ นี่น่าจะเป็นปลาตาแดงหรือเปล่า ไม่ต้องคนนะคะ ใส่ปลาลงไปไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นเนาะของปลา เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยดอกนี่เลยนะคะ ดอกลาซ่า ดอกลาซ่านี่มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ไม่รู้บ้านเราเรียกดอกอะไรเนาะ ลงไปเลยจ้ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ นี่นะคะ พอปลาเราใส่ไปสักพักแล้วเนาะ เราก็จะใส่ลูกกระเจี๊ยบลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวผักแพรวเราไว้ใส่ทีหลังเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาเลยนะจ๊ะ ปิดฝาเลยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้กระเจี๊ยบเราก็สุกแล้วนะ เปิดฝาแล้วเราก็จะมาใส่ผักแพรวกันเลยจ้า ใส่ไปเลย รับรองสูตรนี้อร่อยค่ะ อันนี้เป็นอาหารของคนมาลายูทำกินกันเนาะ นี่พวกเราก็เลยเอามาทำกินมั่ง เผื่อหลายคนชอบค่ะ รสชาติแบบนี้ เราก็จะปิดฝาแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้มาลายูเรียก Asam ikan pedas Asam ikan pedas อันนี้แกงส้มปลานะคะ รสเผ็ดค่ะ โอเคนะคะ ถือว่าสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ เรามาชิมรสชาติกันอีกรอบนึงเลยค่ะ รสชาติเปรี้ยว หวานนิดนึง ออกรสชาติเผ็ดค่ะ กูดเลยค่ะ เรามาตักใส่จานกันเลยเนาะ นี่นะคะ Asam ikan pedas แกงส้มปลารสเผ็ดนะคะ ก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เราก็จะมีผักกินกับแกงส้มของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ